ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ทำใจร่มๆเราอยู่ที่วัดเราต้องทำใจร่มๆนะทุกคนเป็นเพื่อนพ้องพี่น้องกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันนะคะ
ได้ดูแล ผู้สูงอายุนะคะแถบ วัดนิสรณวนารามค่ะ นี้เป็นการให้อาหาร ก่อนที่จะมีการเกื้อกูลในการดูแล่สุขภาพต่อนะคะ
หอมไหมคะ ใช ใช่
ค่ะนี่ค่ะ
มีไหมคะที่บ้านมีไพลไหม
นี่คือสิ่งที่
ไม่มีไพลเลย
เอ่อ
น่าเศร้าจัง
กลุ่ม
นะคะ
กลุ่มคุณกิ่งการอารักษ์พุทธนัง
ไพลเนี่ย เขาตำ คนที่ปวดประจำเดือนเนาะ
ค่ะ ได้ดูแลในเรื่องของ
คนที่ปวดประจำเดือนเนี่ยเขาจะใช้ไพล
ผู้สูงวัยนะคะ
ตำกับเกลือป่น
วันนี้ดูแลทั้งสุขภาพและก็
ไพลประมาณหนึ่งข้อองคุลี
ให้
ตำที่คะแถวต่อไป
ค่ะ ตอนนี้หลังอาหารแล้วก็จะมีการแช่เท้าพอกตา
มาเข้าแถวรับ ซาลาเปาได้เลยค่ะ
กายบำบัดต่างๆนะคะ
วันนี้เราอยู่กันยาวๆนะคะเดี๋ยวจะอยู่
สำหรับผู้สูงวัยของที่บริเวณนี้ และขากลับเราจะมีอะไรบ้างนะคะ
มียาหอม
ลูกไก่
ยาหม่อง แล้วก็น้ำสกัดใบเตยค่ะ
ค่ะ เราจะมียาหอมยาหม่องน้ำสกัดใบเตยให้
ค่อยๆเดินนะคะวันนี้เราจะ
แล้วก็
ทุกๆ
สะดุด
ชาขิง
ท่านกับ
สะดุดพรม
ค่ะ
ชาขิงด้วยนะคะ
เนาะสะดุดพรม
ค่ะเนี้ยค่ะ กุศลนานาประการที่เกิดขึ้นณถิ่นนี้
วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง
ที่เราทั้งหลาย ควร
การทำลูกประคบแบบง่ายๆแล้วก็การประคบให้เราเรียนรู้เฉพาะการทำอย่างเดียว
ร่วมกันอนุโมทนานะคะ สาธุร่วมกันค่ะ ค่ะนี้ค่ะ จำนวนมากนะคะไม่ใช่
เราจะเรียนรู้ว่าลูกประคบเนี่ยเขาประคบกัน
นิดหน่อย
มันช่วยอย่างไรนะคะ
ค่ะนี้ค่ะ
มันช่วยอย่างไรไพลตัวที่เป็น
ค่ะ ประมาณ เก้าสิบสอง ท่านนะคะ ที่เราได้ร่วมกันดูแลในวันนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเลื่อน ได้ง่าย
อนุโมทนาสาธุ
เพราะว่าจริงๆแล้ว
สาธุร่วมกันนะคะ ค่ะ
มีเรา
นี่ค่ะ จากมูลนิธิตามรอยบาทพระศาสดาค่ะ
ตามปีนะคะตามกำหนดอายุของเรา เข่าทรุดกระดูกข้อเข่าน้ำเลี้ยงในข้อเข่าน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนี่ค่ะ ดูแลตั้งแต่อาหารตอนนี้เลยนะคะ
เยอะทำให้เรามีอาการดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ